ดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ Suzuki XC7 นะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับเลือกใช้เป็นยางขนาด 195 60 R16 นะครับยางเดิมตรงรุ่นนะครับใช้เป็นตัว Dunlop EC 300 Plus นะครับก็ยังเป็นรุ่นเดิมที่ติดรถมาอยู่นะครับ ตรงนี้ลูกค้านะครับนัดหมายเข้ารับบริการเข้ามานะครับเปลี่ยนยางครบ4เส้นแล้วพร้อมบริการติดตั้งแบบไร้รอย 100% ให้นะครับถ่วงล้อด้วยระบบ Dynamic และตั้งศูนย์ด้วยเครื่อง Hunter นำเข้าจากประเทศอเมริกาให้เรียบร้อยนะครับ เรียกว่าครบจบในที่เดียวนะครับไม่ต้องเปลี่ยนยางที่หนึ่งแล้วไปตั้งศูนย์ที่อื่นให้เสียเวลานะครับเราจัดการให้เรียบร้อยเครื่องตั้งศูนย์ Hunter เนี่ยเป็นเครื่องตั้งศูนย์ที่แม่นยำสูงมากนะครับและใช้โปรแกรมตรงรุ่นในการตั้งศูนย์ให้กับลูกค้าทำให้ศูนย์รถยนต์ของลูกค้าตรงแม่นยำนะครับลดอาการกินยางแบบผิดปกติ และก็ทำให้ยางรถยนต์นะครับใช้งานได้คุ้มค่าคุ้มราคาเวลาเดินทางไกลไม่ปวดไหล่ไม่เมื่อยหลังด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเข้ารับบริการที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองก็เรียนเชิญที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับนัดหมายเข้ารับบริการเข้ามานะครับใครใช้รถ body นี้อยู่นะฮะก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับว่าจะใช้ยางตัวไหนดีนะครับหรือนะครับจะเปลี่ยนโช้คอัพนะครับก็ลองโทรเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันได้นะครับทางทีมงานก็จะมีแอดมินนะครับคอยตอบ คำถามและให้คำปรึกษาตลอดนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดสะดวกโทรนะครับโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 นะฮะ หรือถ้าเกิดจะเป็นช่วงล่างรถยนต์นะครับโทร 0865445963 นะครับผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ